สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ครับ วันอาทิตย์นะครับ สวัสดีครับ เช้าวันอาทิตย์ คลิปนี้ถ่ายบรรยากาศถนนพระรามสองตอนเช้าๆของวันอาทิตย์นะครับ มาให้คุณผู้ชมได้รับชมนะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆของเส้นพระรามสอง ก็ยังคงเป็นบรรยากาศที่ท่ามกลางฝนตกนะครับ ฝนตก ตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับ ก็ การเดินทาง นะครับ การเดินทางถ้าเป็นวันทำงานปกติเนี่ยรถก็จะเยอะขึ้นนะครับ บางช่วงก็จะอาจจะมีน้ำขังบ้างนะครับ เส้นพระรามสองที่การจราจร พื้นผิวถนนมันต่ำนะครับ มันต่ำเสมอกับคลองนะครับ มันก็เลยทำให้ น้ำท่วมนะครับทำให้การระบายไม่ทันนะครับ เส้นพระรามสองนะครับ เช้าๆนี้ขับสบายนะครับ รถไม่ค่อยเยอะนะครับ เนื่องจากว่าเป็นวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์วันหยุดนะครับของ หลายๆคนนะครับ เส้นทางพระรามสองนะครับ ก็เลยถ่ายคลิปมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ เส้นพระรามสอง อัปเดตณตอนนี้นะครับ เห็นไหมครับ การก่อสร้างก็ยังดำเนินการก่อสร้างอยู่นะครับ เช่นเคย นะครับ แต่ก็คืบหน้าไปเยอะอยู่นะครับ การขับรถนะครับบนเส้นพระรามสองก็ต้องอาศัยความระมัดระวังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้างหรือ เพื่อนร่วมทางนะครับ รถเยอะนะครับ เราก็ต้องอาศัยความระมัดระวังในการขับรถนะครับ นี่ทางนี้ก็จะเบี่ยงนะครับ ไปทางสเกงามไปทางเลียบทางด่วนนะครับ แล้วก็ยูเทิร์นตรงใต้ยกระดับที่ข้างหน้านี้ก็จะเป็นศาลเจ้าพ่องูนะครับ ศาลเจ้าพ่องู นะครับ เส้นพระรามสองก็จะมีศาลเจ้าแม่งูนะครับศาลเจ้าพ่องูนะครับ ถ้าเป็นศาลเจ้าพ่องูก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ตรงป้ายสีฟ้าๆนี่ครับ อยู่ตรงเยื้องๆซ้ายมือด้านล่างนี้นะครับ มันก็จะเป็นศาลเจ้าพ่องูนะครับ แล้วก็ศาลเจ้าแม่งูก็จะอยู่ช่วงตรง ปั๊มปตทนะครับ ขาเข้ากทมนะครับ อยู่ตรงนู้นนะครับ บรรยากาศวันอาทิตย์ครับ เห็นไหมครับ ก็ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ เมื่อคืนก็ตกทั้งคืน นะครับ ตกทั้งคืน นะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลของเห็ดนะครับเห็ด ที่ออกตามฤดูกาลของต่างจังหวัดนะครับ ก็ปกติครับเป็นช่วงฤดูฝน ฤดูฝนก็ต้องไปฤดูหนาวต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น ช่วงที่ ชาวนาเก็บผลผลิตเกี่ยวกับการ นะครับพร้อมที่จะทำนากันนะครับปลูกข้าวนะครับปลูกข้าวทำนา นะครับ หน่อไม้นะครับช่วงนี้ก็จะเยอะนะครับช่วงหน้าฝนใหม่ๆแบบนี้ นะครับ เส้นพระรามสอง ในช่วงประมาณนี้ ฝนไม่ไม่มีนะครับแต่ถ้าก่อนหน้าที่ผมถ่ายคลิปมาก็คือ เป็นช่วงที่ฝนตกนะครับแต่ช่วงระหว่างตรงนี้เนี่ยเมื่อคืนเนี่ยฝนไม่ตกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคู่แฝดโปรยปรายด้วยนะครับ ก็อัปเดตเส้นพระรามสองมาให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับว่าณตอนนี้นะครับอยู่ประมาณนี้สถานการณ์อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ ก็จะอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมเรื่อยๆนะครับสำหรับเส้นพระรามสองความคืบหน้าเป็นประมาณไหนบรรยากาศเป็นยังไงนะครับก็ ให้กับคุณผู้ชมมาติดตามที่ช่องคู่แฝดโปรยปรายได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ